EcocomShop จำหน่ายอุปกรณ์ระบบโทรศัพท์และอุปกรณ์ระบบ call center ครบวงจร
สวัสดีครับผมครับผมอัน Ecocom นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเชื่อมต่อ Bluetooth กับเจ้าลำโพง Bluetooth ตัว VT CS61 นะครับผมโดยเชื่อมต่อกับตัว iPhone ที่เป็นระบบบริการ iOS นะครับผมก็ตอนนี้ผมเปิดตัวเครื่องไว้แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการ pairing กันนะผมก็เรากดไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะผมตัว Bluetooth เรากดแชร์ไปเลย
Pairing.
มันจะขึ้นคำว่า pairing นะครับผมเราก็มาหาที่ตัวอุปกรณ์เราอันนี้เปิดค้นหา Bluetooth โอเคมันขึ้นมาแล้วนะผมเรากดเชื่อมต่อไปเลย connected
Successful. Connected.
ตอนนี้ connected สามารถใช้งานได้แล้วผมก็มันจะเพิ่มเสียงลดเสียงมิวไมค์ได้แล้วก็ แสดงสถานะแบตเตอรี่ครับผม โอเคครับผมทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะ test โดยการให้ เพื่อนในออฟฟิศผม test โทรเข้ามาที่เบอร์มือถือผมนะครับผมก็จะ ใช้เครื่องตัวนี้เจ้าลำโพง VT CS61 เป็นตัวรับสายนะครับผม ฮัลโหลครับผมครับ
ครับ
ครับผมครับเสียงผมชัดเจนไหมครับผม
ชัดเจนครับ
โอเคครับผมไม่มี delay เลยเนาะ
ครับ
โอเคครับอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ตัวตั้งลำโพง VT วางสายเลยนะครับผม โอเคก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม
สอบถามรายละเอียดสินค้าได้ทางเว็บไซต์ www.ecocomshop.net หรือโทร 063-269-6351 และ 063-269-6364